สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้าน ทางใกล้และไกลเด้อ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี สุผู้สุคนที่เข้ามากดติดตามให้ทางช่องนะจ้าเนาะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้อง ฝนตกคัก พ่อใหญ่ก็เฮ็ดบาร์บีคิวจ้ามื้อนี้ บาร์บีคิวเนื้อ อันนี้ก็สิเป็นผักหลายๆอย่างนะจ้าเนาะ ฝนตกมากก็สิงามล่ะพี่น้องบัดนี้สะระแหน่เป็นพุ่มเลย ยิ่งเด็ดเท่าใดเป็นพุ่มคักพี่น้องละเบิ่งนะ แตกออกแตกออกจ้า ฝนตกบรรยากาศดีมากเลยพี่น้องจ๋า จ้ะ แมวน้อยก็กวนเบิดมื้อพี่น้องฝนตก แมวบ่ไปไสเลยมื้อนี้ ไปไปเบิ่งผักพี่น้อง ไปเบิ่งผักว่ามื้อนี้สิปงหลายส่ำใดเนาะ ผักสวนครัว อืมโอ้ มามื้อนี้เกิดบักหลายเลยพี่น้อง ผักซี่หอมจ้า อันนั้นก็สิเป็นสปินิช แต่ว่าเขาเอิ้นอีหยังดอก เบิ่ง ผักซี่หอม จากอันใดเป็นผักซี่หอมพี่น้องบ่กล้าดก ให้มันเกิดขึ้นซะก่อน เกิดขึ้นหลายๆซะก่อนจังสิดกนะจ้าเนาะ อืม อันนี้แลดิดต้นก็กินได้เด้อจ้านี่ เนี่ย ต้นแลดิดนี่ต้นมันก็กินได้ กำลังลงหัวละพี่น้อง อืม เนี่ย ดกกินกับตำบักหุ่งกับป่นกับลาบก็แซ่บเด้อจ้าเนาะ มามื้อนี้ผักซี่หอมก็งามอีกคือเก่าบาดนี่ ผักซี่หอมก็งามอีกคือเก่าพี่น้อง กำลังใหญ่ล่ะจ้าผักซี่หอม บักถั่วก็กำลังขึ้นสุขุมแล้ว เบิ่งบักถั่ว ถั่วก็ขึ้นจ้า เบิ่ง ถั่วก็กำลังขึ้นกำลังแตกออกจ้าพี่น้อง อืม เบิ่ง สวยงามบักคักเลย ซีมึงก่อนมื้อนี้หวานบ่ อืม เบิ่งพี่น้อง เก็บกินตามต้นเลยพี่น้องจ้าดกหลายพุ่นน่ะ เบิ่ง ตอนซ่อนบ่พี่น้อง พระเอกก็บ่ย่างมาเก็บกินจักเที่ยพี่น้องจ้า คันบ่เก็บไปให้กินยาสักคืนว่าสิมาเก็บไปกินพี่น้องเอ๋ย อืมเบิ่ง มีแตะหน่วยเป็นตาแซ่บเบิ่งพี่น้องหวานคักมามื้อนี้หวานบ่สมคือเก่าจ้า อืม อืม แซ่บ เบิ่งหน่อยงามยางอยู่พี่น้องเอ๋ย ปุ่นอ่ะ กินบ่หวาดบ่ไหว สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สุขกายสุขใจเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วเด้อจ้า สวัสดีจ้า